สวัสดีครับ อีสานบ่เจ้าครับ ไปใส่ละเจ้า ไปร้านยา เป็นอหย่างเป็นโรคกระเพาะ กรดไหลย้อนพร้อม เสาบ่ต้องไป เปลืองตังเสียเงิน <laughs> มา มากะอีสานบ่เจ้านี่ สิพาพาไปหาสมุนไพรแบบเห็นผลแบบ แบบง่ายๆ หายไวๆเลยแหละนะครับ ผู้ใดเป็นโรคกระเพาะกระเพาะอักเสบกระเพาะลำไส้เป็นแผล หรือว่ากรดไหลย้อน มันปวดแสบปวดห้อนน้ำหนาอกหนาใจเฮายังเสียนะพี่น้องนะเว้าง่ายๆแบบเน้นๆโรคกระเพาะกรดไหลย้อน หายไวๆกะ วิธีนี้เด้อเบิ่งดีๆ มีอย่างแน่ขั้นตอนเป็นจังใด ต้องเบิ่งให้จบนะครับ เพื่อความเข้าใจ สมุนไพรหลักคือ นี่ครับ ใบลำห้าง หรือว่าใบสาบเสือหรือว่าเสือหมอบ หรือว่าอีหยังก็แล้วแต่แล้วแต่สีเอิ้นสีเก็บเอาก้อนหักเลยเนี่ยหักเป็นลำเลยนะครับ หักเอาเลย นี่แบบนี้เลย ตามด้วยใบเตย นี่คือต้นเตยเขานะพี่น้องนะเตย นี่เตยหอมนะครับเขาก็สิเด็ดเอาจากสองสามก้านแล้วแต่นะครับ หักดึงเอาเลย ครบสองอย่างแล้วล้างน้ำสะอาดพร้อมนะครับ นี่ใบลำหางแล้วก็ใบเตยท่อนี้สองอย่าง <laughs> อุปกรณ์ก็คือหม้อ บ่ได้ต้มปลานะพี่น้องนะสิต้มสมุนไพรโดยที่เขาเอาใบสาบเสือ ใบกลางแก่กลางอ่อนนะครับ ใบกลางแก่กลางอ่อนกะเอาประมาณประมาณเอานะครับ สักเจ็ดถึงสิบใบก็ได้ไม่เป็นไรแล้วแต่ทำมากทำน้อยนะครับ ใบเตยเขาสิ เฮ็ดเป็นชิ้นน้อยหรือว่าม้วนม้วนเอาจังซี่เลยก็ได้นะพี่น้องนะบ่เป็นอย่างนะครับ แค่ใบเตย คือกะเอาให้มันสมดุลกะใบลำห้าง ใบสาบเสือกะใบเตยนะครับ ใส่ลงไปนะครับ แบบนี้เลย อันนี้ทำเพื่อเป็นแนวทางนะครับ เติมน้ำตามสมควรแล้วแต่จะทำมากทำน้อยนะครับ คือถ้าทำมากเราก็ เอาไปแช่ตู้เย็นไว้กินวันถัดไปได้นะครับ ไปต้ม ให้น้ำเดือดประมาณจากสี่ห้านาทีก็พอนะครับไอ้นี่ออกโตได้ง่ายนะครับ การกินให้กินประมาณจากถ้วยกาแฟนะพี่น้องแก้วกาแฟหนึ่งนะครับ แล้วก็ควรจะก่อนอาหารสักครึ่งชั่วโมงนะครับ นี่คือวิธีการกินนะครับ สูตรสมุนไพรหาง่ายหายไววิธีนี้สิกินง่ายกว่า แบบกินสดนะพี่น้องหรือว่าเอาไปปั้นบวกกับน้ำผึ้งจังซี่กินวันละสามครั้งเช้าเที่ยงเย็นจังซี่นะครับพี่น้องนะสามเวลาเท่านั้นเอง รับรองว่าสามบ่เกินสี่หามื้อบ่เกินสามประมาณสามสี่มื้อหามื้อเท่านั้นนะพี่น้องพวกโกไอ้โรคกระเพาะนี่ไปก่อนเลยกรดไหลย้อนนี่สิคอยทยอยยุบโตทยอยหายลงหายลงจังซี่เนี่ยเออสุดยอดอีหลีของง่ายๆบ้านเขาเนี่ยสองสมุนไพรนี่ โรคเรื่องโรคกระเพาะกระเพาะไออักเสบยังสี่นะพี่น้องไปตั้งแต่สามมื้อแรกนะถ้ากรดไหลย้อนก็สิประมาณจากสองอาทิตย์หรือว่าสิบกว่ามื้อขึ้นยังสี่นะพี่น้องก็สิ ทยอย หายไปเรื่อยๆแหละนะครับให้แค่กรดไหลย้อนบอกแล้วว่าบ่ต้องไปหาเขาดอกอันนั้นมันเสียตังค์ <laughs> เอาเก็บตังค์ไว้ให้ไปไว้ให้ลูกไปโรงเรียนอันนี้ย่างเขาป้าเขาโคกนี่มีอันนี้ก็หาได้ทั่วไปนะครับใบเตยนะครับหาง่ายๆบ่เสียตังค์แม้แต่สลึงเดียวนี่มันดีอีหลีนะพี่น้องบ่แม่นว่าเว้าซื่อๆบ่แม่นว่าโม้ให้พี่น้องฟังนะอันนี้มันอืมจากสิว่าจังใดเนาะมีทางเดียวเท่านั้นที่พี่น้องสิเสียถ้าผู้ใดเป็นตามที่ว่ามาลองเท่านั้นที่สิรู้ที่ว่าสิแมนอีหลีหรือว่าขี่ตัวหาง่ายเห็นผลไว้กะซอยบอกซอยแค่กันเพื่อเป็นวิทยาทานนะครับสวัสดีครับ